ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและคณะด้วยความยินดียิ่งครับ
ในลำดับนั้น เจริญพรท่าน นายกรัฐมนตรีโหม
ธัมมังโหม
สังฆังล้อม
สังฆังล้อม
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
โอมพรหมะ
โอมธรรมะ
พรหมะพรหมะ
พรหมะพรหมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมนะมะ
ธัมโมนะมะ
มะอา
มะอา
ท้าวสุรนารี
ท้าวสุรนารี
โมโมนะ
โมโมนะ
พุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆัง
เจริญรุ่งเรือง
สถาพร
สถาพร
อำนวยผลด้วยโชคลาภ
อำนวยผลด้วยโชคลาภ
อาแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วคลาดปลอดภัย
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเถิ
ด้วย
นสาธุ สาธุ
ครับหลังจากที่ท่านนายก
จงมาประสิทธิ์ให้ท่านนายกรัฐมนตรีแคล้วคลาดปลอดภัยอุปสรรคทั้งหลายอย่าได้ทำอะไรมีท้าววิทยาขอจงประสิทธิด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพมะอุนะโมพุทธายะจงประสิทธิด้วยเถิด
ครับด้วยบารมีของท่านท้าวสุรนารี
นายก ปูน
ก็จะได้คุ้มครอง
ให้แม่
ทุกสิ่งทุกประการนะคะ
ใจอันงดงามของชาวเบตงเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะในระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนต ตรีท่านเศรษฐาทวีสินและ คณะรัฐมนตรีที่ร่วมติดตามในวันนี้นะคะ ได้รับการผูกผ้าแสดงการต้อนรับจากพี่น้องชาวอำเภอคงของเราแล้วนะคะ
นครราชสีมา ปี 2572 หรือเรียกสั้นๆว่าโคราชเอ็กโปเป็นงานที่ จะจัดในระดับ A1 ซึ่งในระดับ A1 เนี่ยถือว่าเป็น มหกรรมพืชสวนโลกระดับที่สูงที่สุดค่ะซึ่งในส่วนของ ธีมการจัดงาน เอ็กซ์โปโคราชจะเป็นธีมของพันธุ์พืชเขียวขจี แล้วก็บริเวณพื้นที่จัดงาน ยน 2572 ค่ะ แล้วก็จะมี ซึ่งในส่วนของการประมูลสิทธิ์นะคะ ก็จะมี
อันนี้เป็นรูปทรงของ seed นะคะ ที่เราเรียกว่า seed pavilion เรานำเสนอในส่วนของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญของชาวอีสานแล้วก็ของ
พี่น้องชาวนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ คราวที่แล้วที่มาเนี่ยก็รู้สึกว่าก่อนเลือกตั้งแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาอีกทีหนึ่ง ก็เรื่องงานพืชสวนโลกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็มาสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดี เดี๋ยวก็จะดูเรื่องความเหมาะสมเรื่องสถานที่ตั้งอีกทีหนึ่งนะครับครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะปรบมือยาวๆไปเลยนะคะเพราะว่าวัน
ลายแมว ตัวย่อ ลายแมวจะเป็นตัวย่อ ตัวแมวจะเป็นแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวผู้ก็ทีม คนครับ
ลายที่เป็นสำคัญ สวยนะลายแมว อ่าอันนี้ลายที่ลายมือแกมที่คมชัดเป็นแบบนี้ ท่านเห็นมันที่ใช้พอมัดหมี่แล้วลายมันไม่ชัดแต่นี่สกรีนใช่ไหมพิมพ์ลาย พิมพ์ลาย
นะครับว่าลวดลายเรามีทั้งลายอนุรักษ์แล้วก็มีทั้งลายประยุกต์แล้วในส่วนที่เราเพิ่งได้มาก็คือเป็น GI สิ่งที่ทางภูมิศาสตร์ผ้าไหมคือเราใช้ครับ
อยากคุณแม่อยากผูกเอว <laughs> ก็ไม่ผูกไม่ถึง
ราชสีมา พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะท่านนายกรัฐมนตรีครับ ที่ผมกราบเรียนว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนั้นเนี่ย สภาพทั่วไปของโคราชสั้นๆนะครับ โคราชนั้นมีคนกล่าวว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ว่าใหญ่ที่สุด หมายความว่าพื้นที่นั้นใหญ่ที่สุดแน่นอน ใกล้เคียงกันก็คือเชียงใหม่ครับ มีขนาดพื้นที่การปกครองอยู่ 32 อำเภอ ที่เชียงใหม่นั้นมีทางทิศใต้ของจังหวัด ตั้งแต่ปากช่องสีคิ้วที่เรากำลังจะไปต่อจากที่นี่ เข้าสูงเนินเมืองและโดยรอบ ต่างไม่แตกต่างจากจังหวัดอีสานอื่นๆในประเทศไทยนะครับ ซึ่งถือเป็นคนส่วนใหญ่ของโคราช นี่คือสภาพโดยทั่วไปของจังหวัด
200,000นี่ถือว่าเป็น แต่ว่าในประเทศนี่ไม่ใช่เป็นอันดับต่ำมากใช่ไหมประมาณที่เท่าไหร่ในแง่ของ GDP ก็ จากการนำเสนอวันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าโคราชเป็นจังหวัดที่ ใหญ่ที่สุดมีประชากรเยอะที่สุดมีสสเยอะที่สุด นะครับแต่ว่า GDP เองก็อยู่อันดับที่ผมถามท่านผู้ว่าไปก็อันดับที่ ไม่สูงนักอยู่ประมาณ12นะ ประมาณ12นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดเรามองโลกในแง่ดีก็มีศักยภาพในการที่จะเติบโต เกิดขึ้นการประชุมวันนี้ก็เพื่อมา ดันศักยภาพของจังหวัดโคราชให้ออกมาให้ได้นะครับ วันนี้ก็มีทั้ง รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหลายท่านเข้ามาร่วมอยู่ด้วยนะครับทั้งรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรี คมนาคมนะครับรัฐมนตรีท่องเที่ยวเองก็เป็นคนจังหวัดนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจในความตั้งใจจริงของรัฐบาลว่าจะผลักดันจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นจังหวัด ที่ไปถึงศักยภาพที่เขาควรจะเป็นไปได้นะครับ
จัดงานวันฉลองชัยชนะของท่านท้าวสุรนารี หรือว่างานย่าโมนะคะที่ชาวโคราชรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันนะคะ
ร่วมกันรับชมความยิ่งใหญ่ครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงแสงสีเสียงวีรชนบุปชาติท้าวสุรนารีด้วยครับ
เพื่อจะช่วยให้พวกเรารอดพ้นภัยใหญ่หลวงครั้งนี้ได้ จงเร่งบอกมาเถิดเจ้าค่ะ
ภัย ท่าน ไม่ใช่แค่วีรสตรี แต่ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจ
ที่ร้อนบนพื้นดิน ไม่สิ้นพลัง
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากนักแสดงนะคะศิลปินแห่งชาติค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมา ผู้บริหารส่วนท้องถิ่นจังหวัดนครราชสีมา แขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มางานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งถือเป็นงานที่เทิดทูนวีรกรรมของท่านท้าวสุรนารี วีรสตรีของจังหวัดนครราชสีมา ตลอดจนเป็นงานสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เสริมสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาถือเป็นเมืองหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เปรียบเสมือนประตูสู่ภาคอีสาน ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่ผมได้มาโคราช ผมชื่นใจทุกครั้งที่ได้มาเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องครับ โคราชเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมาก ทั้งในแง่เศรษฐกิจและทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมทั้งด้านอุตสาหกรรม การค้าการลงทุน ซึ่งผมก็อยากสนับสนุนให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก โคราชมีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ เช่น มอเตอร์เวย์ รถไฟรางคู่ และรถไฟความเร็วสูง ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพจังหวัดนครราชสีมา ให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่ง และก่อให้เกิดการกระจายตัวทางเศรษฐกิจไปสู่จังหวัดอื่นในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้จังหวัดนครราชสีมายังเป็นจังหวัดที่มีสถานท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงวัฒนธรรม และที่สำคัญมีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวโคราช ซึ่งเป็นสถานที่ที่พี่น้องทุกคนต้องมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล รัฐบาลมีนโยบายในการสนับสนุนการท่องเที่ยว เพื่อสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน โดยมุ่งเน้นให้เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพไปยังภูมิภาคต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เกิดการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นของนักท่องเที่ยว และก่อให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ผู้ประกอบการในภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและการบริการ ซึ่งจะช่วยยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยในภาพรวมได้อีกด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานแสดงแสงสีเสียงในงานวันฉลองแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีประจำปีพุทธศักราช 2567 และขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยราบรื่น สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ท่านได้ตั้งไว้ทุกประการขอบคุณครับ
เอาละครับโอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับบุคคลสำคัญของเราทุกท่านด้วยครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเศรษฐาทวีสินเป็นอย่างสูงด้วยครับ
ค่ะและคณะรัฐมนตรีทุกท่านนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ พักผ่อนทางด้านล่างนะคะ และนักแสดงทุกท่านด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ